สวัสดีคุณผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูโครงการของกรมทางหลวงชนบทที่จะขยายเส้นทางเลียบแม่น้ำโขงนาคาวิถียกระดับแหล่งท่องเที่ยว เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตรจากจังหวัดเลยถึงจังหวัดอุบลราชธานีเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลข่าวนี้กันนะครับ กรมทางหลวงชนบทนะครับขยายเส้นทางเลียบแม่น้ำโขงยกระดับแหล่งท่องเที่ยวส่งเสริมเศรษฐกิจตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีด้านการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนบนพื้นฐานของการพัฒนาที่เชื่อมโยงกับวิถีชีวิตของคนในพื้นที่ที่ผูกพันกับสายน้ำและพระพุทธศาสนารวมไปถึงแนวคิดสายน้ำแห่งความเชื่อเส้นทางแห่งความศรัทธา นายปฐมเฉลยวเรศอธิบดีกรมทางหลวงชนบทกล่าวว่าตามนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายศักดิ์สยามชิดชอบที่ให้บูรณาการร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่จะเพิ่มศักยภาพของโครงข่ายสายทางเพื่อพัฒนาให้เป็นถนนเพื่อการท่องเที่ยวและเส้นทางชมวิวทิวทัศน์รวมไปถึงยกระดับถนนให้มีความสะดวกและปลอดภัยในการเดินทางเติมต่อโครงข่ายการคมนาคมขนส่งให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับโดยเป็นการปรับปรุงบริเวณพื้นที่ถนนเดิมด้วยการบูรณะด้านทัศนียภาพสนับสนุนให้เกิดการขยายตัวด้านการท่องเที่ยวในพื้นที่อันจะนำไปสู่การสร้างงานสร้างรายได้ให้กับประชาชนอย่างยั่งยืนซึ่งการดำเนินงานภายใต้กรอบยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี พอศอ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ เป็นเป้าหมายของการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและเป็นไปตามยุทธศาสตร์การพัฒนาของกรมทางหลวงชนบทโดยเส้นทางเลียบแม่น้ำโขงนาคาวิถีเป็นเส้นทางเพื่อสนับสนุนเขตพัฒนาการท่องเที่ยววิถีลุ่มแม่น้ำโขงจากจังหวัดเลยถึงจังหวัดอุบลราชธานีระยะทางรวมประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตรโดยปัจจุบันได้ดำเนินการสำรวจออกแบบระยะที่หนึ่งจากจังหวัดมุกดาหารถึงจังหวัดนครพนมบริเวณจวนผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารถึงสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองหาดมโนภิรมย์วัดสองคอนแก่งกระเบาพระธาตุพนมระยะทางประมาณ สี่สิบสอง กิโลเมตรตลอดเส้นทางจะได้พบกับความงดงามของทัศนียภาพของแม่น้ำโขงหาดทรายน้ำจืดและเกาะแก่งต่างๆรวมไปถึงความสวยงามของศาสนสถานของศาสนาพุทธและศาสนาคริสต์ตลอดจนวิถีชีวิตของคนในชุมชนและภูมิปัญญาท้องถิ่นที่น่าค้นหาซึ่งจะเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำของผู้เดินทางอย่างแน่นอนและจะดำเนินการสำรวจและออกแบบส่วนที่เหลือในระยะถัดไปทั้งนี้คาดว่าจะเริ่มก่อสร้างได้ในปี สองพั ห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ นี่ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ถนน แต่เป็นโครงการการพัฒนาคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจการท่องเที่ยวให้มีความสอดคล้องกับวิถีท้องถิ่น ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารดีๆอย่างไร เราจะมานำเสนอในคลิปต่อๆไป ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ